หน่วยที่ ห้า การจ่ายลมของเครื่องอัดอากาศ การจ่ายลมของเครื่องอัดอากาศ การทำงานของอุปกรณ์เครื่องจักรที่ทำงานแบบอัตโนมัติและต่อเนื่อง จำเป็นจะต้องใช้ลมอัดในปริมาณที่มากพอสำหรับเครื่องจักรแต่ละเครื่อง จำเป็นต้องใช้ปริมาณอากาศที่แน่นอน และต้องเตรียมการสำหรับลมอัดที่ไหลผ่านจากเครื่องอัดอากาศผ่านมาตามท่อทาง ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อ จำเป็นต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง เพื่อให้ความดันตกคร่อมระหว่างถังเก็บลมกับจุดที่จะนำไปใช้งาน มีค่าไม่เกิน สิบ เค พี เอ ถ้าหากความดันตกคร่อมมีค่าสูง จะเป็นผลเสียแก่ระบบ เพราะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน ต้นกำลังเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นในการวางแผนการติดตั้ง จำเป็นต้องกำหนดขนาดท่อและชุดต้นกำลังให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เผื่อไว้สำหรับการขยายงานในอนาคต ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงว่าถ้าในระบบมีท่อใหญ่เกินไป จะทำให้ต้นทุนในการติดตั้งมีราคาแพงด้วย การติดตั้งท่อส่งลมอัด รูปการวางท่อจ่ายลมอัด รูปการแยกท่อจ่ายลมจากท่อเมน รูปการแยกท่อจ่ายลมจากท่อเมน และรูปการแยกท่อจ่ายลมจากท่อเมน โดยวิธีที่ผิด สาเหตุที่เกิดความดันตกคร่อมขึ้นในระบบท่อทางจ่ายลมอัด หนึ่ง การเดินท่อเมนมีข้องอมากเกินไป สอง การเลือกขนาดของเครื่องอัดลมไม่สัมพันธ์กับอุปกรณ์นิวเมติกที่ใช้งาน สาม เลือกขนาดของท่อจ่ายลมอัดไม่ถูกต้อง และ สี่ มีการเพิ่มอุปกรณ์นิวเมติกเข้ามาใช้งานในโรงงานโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความสามารถของเครื่องอัดลมที่ใช้งานอยู่ ลักษณะข้อต่อลม สรุป ในการเดินท่อลมอัดในโรงงานอุตสาหกรรม สิ่งที่จะต้องคำนึงถึง ก็คือความต้องการปริมาณลมอัดของเครื่องจักร จำนวนของเครื่องจักร ขนาดของท่อลม การโค้งงอของท่อลม ข้อต่อของท่อลม และความยาวของท่อลม เราจึงควรพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานมากที่สุด นอกจากการเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้ว การออกแบบวงจรก็มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ในระบบเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบวงจรนิวเมติกให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด และสะดวกในการทำความเข้าใจวงจร เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ในการเขียนวงจรด้วย ดังจะได้กล่าวรายละเอียดในหน่วยต่อไป